วันจันทร์ที่ 10 มิถุนายน 2567 เวลา 9:30 น.นายพงศักดิ์ ฤทธิสมิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยนายวุฒิชัยบุญผ่อง รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 ผู้อำนวยการส่วนผู้อำนวยการโครงการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการติดตามเร่งรัดการใช้จ่ายงบประมาณประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ครั้งที่ 1 ผ่านระบบออนไลน์ โดยมีนายธนันท์ สุทธิพิสาร รองอธิบดีฝ่ายบริหารกรมชลประทานเป็นประธาน เพื่อติดตามเร่งรัดการใช้จ่ายและการเบิกจ่ายงบประมาณในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ณ ห้องประชุมอาคาร 50 ปีเขื่อนแม่กลอง สำนักงานชลประทานที่ 13 อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันจันทร์ที่ 10 มิถุนายน 2567 เวลา 9:30 น.ที่ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ 13 อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าฝ่ายในสังกัดสำนักงานชลประทานที่ 13 และโครงการ เข้าร่วมรับฟังประชุมชี้แจงการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของกรมชลประทานครั้งที่ 1 ผ่านระบบออนไลน์ โดยมีนางปริยพรจันทโรภาส ผู้อำนวยการสำนักบริหารทรัพยากรบุคคลกรมชลประทานเป็นประธาน ทั้งนี้เพื่อให้การดำเนินการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของกรมชลประทานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 เป็นไปตามแผนที่กำหนด วันจันทร์ที่ 10 มิถุนายน 2567 นายอำนาจชูวงศ์ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาสำนักงานชลประทานที่ 13 เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำผ่านระบบเครือข่ายวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีนายเดชเล็กวิชัยรองอธิบดีกรมชลประทานเป็นประธานการประชุม ทั้งนี้เพื่อติดตามสถานการณ์น้ำช่วงฤดูฝนทั่วประเทศ และนำมาวิเคราะห์ปรับใช้ในการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ต่อไป ณ ห้องผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาสำนักงานชลประทานที่ 13 อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี วันอังคารที่ 11 มิถุนายน 2567 เวลา 9:30 น.นายพงศักดิ์ ฤทธิสมิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยนายวุฒิชัยบุญผ่องรองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 นายสมศักดิ์ทรงแสงจันทร์ผู้อำนวยการโครงการก่อสร้างสำนักงานชลประทานที่ 13 และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมหารือการสนับสนุนการดำเนินโครงการพัฒนา 72 สายน้ำอย่างยั่งยืนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ผ่านระบบออนไลน์ โดยมีนายเศรษฐเกียรติ กระจ่างวงศ์รองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธาน เพื่อให้การดำเนินโครงการดังกล่าวบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ณห้องประชุมอาคาร 50 ปีเขื่อนแม่กลองสำนักงานชลประทานที่ 13 อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี วันอังคารที่ 11 มิถุนายน 2567 นายปริญญาสังสุวรรณหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการสูบน้ำสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยนายเจรพัฒน์แจ้งคล้อยนายช่างเครื่องกลลงพื้นที่ติดตามงานและสั่งการให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาด 8 นิ้วจำนวน 1 เครื่องบริเวณหมู่ 7 ตำบลบ้านยางอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมเพื่อเร่งช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรและที่อยู่อาศัยของชาวบ้านประมาณ 300 ไร่ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมเนื่องจากฝนตกหนักในพื้นที่ วันพุธที่ 12 มิถุนายน 2567 เวลา 7:30 น.นายพงศักดิ์ ฤทธิสมิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมวันคล้ายวันสถาปนากรมชลประทาน ครบรอบปีที่ 122 ของสำนักงานชลประทานที่ 13 โดยมีผู้อำนวยการส่วนผู้อำนวยการโครงการหัวหน้าฝ่ายและเจ้าหน้าที่ในสังกัด เข้าร่วมกิจกรรมโดยพร้อมเพรียงกันณบริเวณองค์พระเขื่อนแม่กลอง ซึ่งกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยพิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์พิธีสงฆ์ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์จำนวน 10 รูป สามเณร 5 รูป กิจกรรมปล่อยพันธุ์ปลาณท่าน้ำองค์พระเขื่อนแม่กลอง และกิจกรรม 5 สณที่ตั้งของส่วน หรือโครงการในสังกัดกรมชลประทานก้าวสู่ปีที่ 122 ในวันที่ 13 มิถุนายน 2567 เป็นองค์กรที่บริหารจัดการน้ำเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชน เป็นองค์กรที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย บวกกับบุคลากรที่มีคุณภาพ ความคิดสร้างสรรค์ก้าวสู่การเป็นองค์กรอัจฉริยะ ทันสมัย ตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างทันท่วงที เข้าถึงทุกพื้นที่ พัฒนาอย่างยั่งยืนภายใต้คำขวัญ กรมชลประทานงานเพื่อแผ่นดินไทย วันพุธที่ 12 มิถุนายน 2567 เวลา 8:30 น.นายพงศักดิ์ ฤทธิสมิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 มอบหมายให้นายวุฒิชัยบุญผ่อง รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยนายสุรชัยนำนาผล ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาสองพี่น้อง และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมซักซ้อมความเข้าใจการจัดงาน 72 พรรษา โครงการพัฒนา 72 สายน้ำอย่างยั่งยืน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ผ่านระบบออนไลน์ โดยมีนายธนันท์ สุทธิพิสาร รองอธิบดีฝ่ายบริหารกรมชลประทานเป็นประธาน เพื่อให้การจัดงานดังกล่าวเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและบรรลุตามวัตถุประสงค์ ณ ห้องประชุมอาคาร 50 ปีเขื่อนแม่กลอง สำนักงานชลประทานที่ 13 อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันพฤหัสที่ 13 มิถุนายน 2567 นายปริญญาสังสุวรรณหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการสูบน้ำส่วนเครื่องจักรกลสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ร่วมกับส่วนเครื่องจักรกลสูบน้ำสำนักเครื่องจักรกลกรมชลประทาน เข้าดำเนินการตรวจสอบความพร้อมใช้งาน เครื่องผลักดันน้ำพร้อมชุดอุปกรณ์ประกอบ เพื่อเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์น้ำในช่วงฤดูฝนปี 2567 นี้ วันพฤหัสบดีที่ 13 มิถุนายน 2567 เวลา 8:30 น.นายสมภพสุภาพหัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์และสารสนเทศ พร้อมด้วยนายระพีพัฒน์ พงษ์โอสถหัวหน้าฝ่ายไฟฟ้าและเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานชลประทานที่ 13 นำทีมเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่เตรียมความพร้อมในการจัดงาน 72 พรรษา โครงการพัฒนา 72 สายน้ำอย่างยั่งยืน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยจุดแรกบริเวณพื้นที่ตำบลชัยมงคล อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งทีมงานได้ประสานงานและขอข้อมูลจากนายศิลวัฒน์ สิงห์มณี ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาดำเนินสะดวกและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง จากนั้นในช่วงบ่ายทีมงานเดินทางไปยังจุดที่ 2 บริเวณตำบลทุ่งคอกอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งทีมงานได้ประสานงานและขอข้อมูลจากนายกิติพงศ์รักจันยาหัวหน้าฝ่ายวิศวกรรมและนางสาวสุทธินีโสรัจจะหัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำและปรับปรุงระบบชลประทาน โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาสองพี่น้อง และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง ทั้งนี้ทีมงานได้ทดลองส่งสัญญาณถ่ายทอดสดทั้ง2จุด ซึ่งการดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย เพื่อให้การดำเนินการจัดงานดังกล่าวในวันที่ 17 มิถุนายน 2567 นี้บรรลุตามวัตถุประสงค์ วันพฤหัสบดีที่ 13 มิถุนายน 2567 นายวุฒิชัยบุญผ่อง รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 ผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมชลประทาน ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำและจัดการน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำสำนักงานชลประทานที่ 13 แลกเปลี่ยนเรียนรู้ KM Day 2024 กรมชลประทาน องค์กรแห่งการเรียนรู้มุ่งสู่องค์กรอัจฉริยะในหัวข้อนวัตกรรมนำใจ ภายใต้ยุทธศาสตร์ที่ 5 การปรับเปลี่ยนสู่องค์กรอัจฉริยะ เป็นแนวคิดของการสนธิกำลังขององค์กร ทั้งในส่วนของคน องค์ความรู้ และวิธีการทำงานบนฐานดิจิทัล ผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศที่ทันสมัย เพื่อให้สามารถขับเคลื่อนไปสู่การเป็นองค์กรอัจฉริยะในระยะยาวได้ จะต้องเริ่มจากการพัฒนานวัตกรรม และองค์ความรู้ที่องค์กรได้มีการพัฒนาแล้วนำไปต่อยอดและใช้ประโยชน์มากขึ้น มีการพัฒนาเทคโนโลยี ภายใต้ฐานนวัตกรรม และองค์ความรู้ที่มีอยู่แล้ว ให้สามารถนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาปรับใช้กับการทำงานทั้งหมดภายในองค์กรได้ มีการพัฒนาบุคลากรเพื่อการเป็นองค์กรอัจฉริยะ พร้อมสรรหาบุคลากรรุ่นใหม่ที่จะเข้ามาขับเคลื่อนองค์กรในอนาคต ณ กรมชลประทานสามเสนกรุงเทพมหานคร วันศุกร์ที่ 14 มิถุนายน 2567 เวลา 8 นาฬิกา สำนักงานชลประทานที่ 13 จัดกิจกรรมบริจาคโลหิต ณ อาคารจันทรคุปวิสุทธิเทวา บริเวณองค์พระเขื่อนแม่กลอง ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ผู้บริหารเจ้าหน้าที่ในสังกัดสำนักงานชลประทานที่ 13 และประชาชนทั่วไปร่วมกันบริจาคโลหิต โดยมีนายพงศักดิ์ฤทธิสมิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจแก่ผู้มาบริจาคโลหิต เพื่อเป็นการทำความดีสร้างคุณประโยชน์ให้แก่สังคม ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้มีผู้บริจาคอวัยวะจำนวน 8 ราย ผู้บริจาคดวงตาจำนวน 8 ราย ผู้บริจาคโลหิตจำนวน 77 ราย ได้จำนวนโลหิตทั้งสิ้น 26,950 ซีซี วันศุกร์ที่ 14 มิถุนายน 2567 นายคมสันจุงกลาง ผู้อำนวยการส่วนเครื่องจักรกลสำนักงานชลประทานที่ 13 มอบหมายให้นายมนัสพงศ์ฤทธิ์สุวรรณ หัวหน้าฝ่ายซ่อมสร้างและบำรุงรักษา นำเจ้าหน้าที่เร่งแก้ไขจุดติดตั้งทุ่นกั้นวัชพืชบริเวณคลองประปาเขื่อนแม่กลอง เนื่องจากเกิดชำรุดเสียหายจากเหตุการณ์ต้นไม้ล้มทับ เพื่อให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติโดยเร็ว วันศุกร์ที่ 14 มิถุนายน 2567 นายคมสันจุงกลาง ผู้อำนวยการส่วนเครื่องจักรกลสำนักงานชลประทานที่ 13 มอบหมายให้นายปริญญาสังสุวรรณหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการสูบน้ำ สั่งการให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาด 10 นิ้วจำนวน 1 เครื่อง และขนาด 8 นิ้วจำนวน 1 เครื่อง พร้อมอุปกรณ์บริเวณตำบลสวนกล้วยอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี เพื่อเร่งระบายน้ำช่วยเหลือพื้นที่น้ำท่วม เนื่องจากฝนตกหนักในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา